มาสัมภาษณ์ครับมื้อนี้ว่ามาขึ้นเวรแล้วหลอยไปเบิ่งหมอลำม่วนบ่
อ๋อ ขึ้นเวรแล้วดูหมอลำ ไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้ดู
ม่วนบ่อ้าย
โอ้ย หมอลำอะไรดูไม่เป็น
นี่
หมอลำดูไม่เป็น
บ่แม่นดอก
หมอลำ หมอลำคืออะไรอ่ะ
ฮะ
หมอลำคืออะไรดูไม่เป็นหรอก
อยู่เวรจักมื้อแล้วครับ
ฮะ
อยู่เวรจักมื้อแล้ว
อยู่เวรตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้แหละ
ติ
3 คืนแล้วเนี่ย
เสียงดังตึมตั้มนอนหลับบ่ครับ
โอ้ นอนสบายมาก เพราะว่าฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เออ
ฟังบ่รู้เรื่องติ มื้อนี้อิหยังมา คณะใดมา
โอ้ย วันนี้คำผุนโอ้ย
คำผุย
ไม่รู้ ไม่รู้จำไม่ได้
คำผุย
จำไม่ได้
คำผุย
ลืมไป ลืมข่าว ลืมข่าว
คำผุยรวมมิตร
เออ ลืมข่าว ลืมข่าว
หนองสองห้องครับ หนองสองห้อง ขอนแก่น
ขอนแก่นไหน
ขอนแก่น
อ๋อ
เอาหนองสองห้องขอนแก่นตอนนั้น
อ๋อ ดี
เบิ่งไป มื้อนี้อยู่เวรอีกบ่
ฮะ
อยู่เวรอีกบ่
เวรไส
เวรอยู่นี่ล่ะ
อยู่ อยู่ อยู่
นี่ มาหาได้เด้อครับ
ก็ไม่ได้ดู
มาเอ็กซเรย์ได้ <laughs> โอ้โห มาทานได้ไอพีไหม
อบต. ไปหา อบต.
กินข้าวไป ไอพีกินข้าว
กินอะไร ไอพีสั่งไว้แล้ว สั่งข้าวไว้แล้ว
โอ้ สั่งแล้วติ มา มีคือมีเงินบาท
เดี๋ยวเขามาส่ง